ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะ อยู่กับผมนะครับพ่อใหญ่ที่นะครับและก็บ่าวซวยศรีสะเกษ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาปู่เสือสายเขมร นะครับเสียดายว่างวดที่ผ่านมานะครับแอดถ่ายคลิปนะครับมัน ภาพเสียงบ่ค่อยดีเนาะนะครับก็เลยบ่ได้เอาลง เอ่อเข้าศูนย์หกตรงๆของปู่เลย เนาะนะครับโอ้เสียดายหลายนะครับ ครับก็ก่อนสีไปหาปู่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นได้ เอ่อโทรมานะครับ อ่าอหย่างก็อ่าติติงเรื่องการ ทำงานเนาะนะครับอืม ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับที่แจ้ง ให้แอดได้มี การปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้ช่องมัน ดีขึ้นนะครับเพื่อนว่าอยากให้กระชับคลิปลงกว่านี้จังน้อยนึง นะครับฉะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับฉะนั้นท่านผู้ชม เป็นคนเบิ่งเนาะนะครับแอดเป็นคนเหตุงานลังเทือคำเบาคำจาหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่สมมาภาควรติติงเข้ามาได้นะครับแอดกราบขอบพระคุณนะครับเออนะครับเพื่อให้เฮา มี การปรับปรุงแก้ไขที่ดีเนาะนะครับไปไปหาปู่เสือพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมไปครับผม นมัสการครับปู่ครับผม
ครับหลวงปู่ครับ
อ่า
นมัสการหลวงปู่
มาหันปู่ก็ทักผมเนาะว่า
มา
สายเขมรนะคะ
อายห้องๆมานะ
มันแล้วมากกับเขาเต็มๆนะให้สุดเดียวแล้วเนาะอู้เสียดายเลย
เนาะ
ปู่คือว่าเจตังบ่รับเนาะ
ศูนย์ห้ากับศูนย์หกเนาะปู่
มันก็เกตังเลย
กราบนมัสการน้ำคน
บ่แม่น
รับอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ว่างหรือยังไรนี่ล่ะ
อืม
เจตังบ่เคยเว้านะปู่
แม่นเจตังในดังแล้วก็บ่
อันนี้ ซื้อปูอย่าง
เพิ่นเพิ่นเพิ่
ค่อยรับ
เนาะครับ
นอยู่กับมันนนนี่หยัง
ปู่หยังค่ะ
ผู้เสือตัว
เสือ
ปู่เสือ
ปูเสือสาย
เสือสาย
สายเขมร
เขมร
เขมร
ปู่เสือสายเขมรนะ
เอ้าของมาปอกของแท้แล้วทีนี้
ปูเสือสายเขมรของแท้
ของแท้เลยนี่มื้อนี้
ป๊
ครับประเทศนี้
เสือสายเขมร
าด ปู่ว่าโทรหาเจตังพี่น้องอาจจะเป็นเพจปลอมก็ได้เนาะเจตังก็บ่มั่นใจในจุดนี้เพราะว่า
อ่ามาหากัน
นั่นนะคะ
อ่ะ
ดีแล้วล่ะเนาะปูเนาะ
ไม่หลายหรอกสามสี่โตเลขสามโต
ไฮซีโตเอง
งวดที่แล้ว
เลขสามโตมีสี่หางถ้าฟันหาสองหาง
ปูครับ
งวดที่แล้ว
ตั้งแต่ตกมาปีนี้ถือจังหวัดละครับ
เลขที่แล้วสามหาง
สามหาง
เลขที่แล้วหางหนึ่งมันหางหนึ่งมันเขาว่าเขาเลขล่างเนาะ
ครับ
ศูนย์หกหางหนึ่งมันไปออกข้างหน้า
โอ้
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
หางหนึ่งก็ไปถือเลขสามโตล่างอีก
ครับ
อันนี้เจ็ด มันสามหางเนาะ
ครับ
มันเขาต้องสามหางแต่เขาล่างหางหนึ่ง
ครับ
เขา รางวัลที่หนึ่งเขาทั้งหน้าหางหนึ่งว่าเขาเลขท้ายสามโตอีกหางหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหกสามบอก อ่าเขียนเอา
เอา ปีนี้ก็ถือมาทั้งปีเนาะ
เขียนวันที่ก่อน
ถูกทั้งปี
ถูกทั้งปี
ปู่เสือสายเขมร
หนึ่งกรกฎาคมนะปูเนาะ
กำมาบ่ค่อยขาดย่างเลยเนาะก็ เว้นหวด
ปู่เสือได้เขียนให้เธอเด้อ
ขาดเพราะหยังเพราะซื้อบ่ได้บ่ซื้อ
โอ้ ก็แสดงว่าขาดทั้งปู
อืม
อือฮึ
ถึงสูงวัด
หวดแล้วมา ให้เขาซื้อให้เขาก็ซื้อเถอะศูนย์สอง
ครับ
กับสองหาหายตัวกลับก็ซื้อหาย
ครับโอเค
ก็ยังมาได้ลอตเตอรี่อยู่ก็ยัง
โอ้ไปหาหนองเสือ
ก็แสดงว่าถือสุวรเนาะ
ได้ลอตเตอรี่จากใบค่ะปู
งวด ได้หลายใบอยู่ หกใบพุ่นละ
ปูหายเนี่ยทางที่สุดครับ
เนาะ
สี่สูตรเลขสามตัวสี่สูตร
ครับ
สามตัวมีสี่ชุด
สองตัวแล้วครับ
เอาสามตัวสี่ชุดก่อนเขียน
สองตัวก็ เดี๋ยวสิบอกดอก เอาสามตัวเก้าศูนย์สี่
ขอเน้นๆนะครับปูเด้อ
เขียน
โทรได้ขอบปู
สามตัว
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
เก้า
สี่
เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้า
ศูนย์ สี่
เก้าศูนย์ห้า
เก้า
พอแห้งเอาไปแล้วพอแห้งเอาไปแล้ววันที่สิบเจ็ด
ห้า
เก้าศูนย์สาม
เก้า
ก็เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม เจ็ด ศูนย์ สาม
นี่หางนี่แหละหางหางเอกมันนี่เจ็ดหกสี่นี่หาง
เจ็ด
พระเอก
เบอร์หนึ่งเลยเหรอ
เจ็ดหกสี่
ตัวเด่นตัวเด่นเด้อตัวเด่นเด้อ
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง
ซื้อไว้หลายแล้วก็ถือว่าเบอร์หนึ่ง
ซื้อไว้หลายแล้ว
เบอร์หนึ่งบ่ครับตัวนี้
เจ็ดหก
ถ้าเลขธรรมะบ่มีบนไม่ล่างได้เหรียญล่างผลไปเลยบ่ได้หายล่างให้บนเลย
บ่ได้บ่ได้แยกบนล่าง
บ่ได้แยกเลยธรรมะบ่แยก
วงกลมนะปูเนาะ
สามตัวนี่ตัวใดสิตมากลับหายเด้อตัวเด่นตมากลับไว้ตัวเด่นตัวบ่เด่นตมากลับ สองตัวนี่โย ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม
สองตัว
โอ้แสดงว่าเด่นศูนย์ตัวนี้
ศูนย์ไม่งั้นเลยครับ
บนศูนย์เด่นบนศูนย์
บนศูนย์บ่ครับ
ศูนย์ศูนย์กับห้า
ศูนย์กับ
ล่องหา
ห้า
อืม
วิ่งไปเลยศูนย์กับห้า
สาม
ศูนย์ห้า เอาตัวเด่นมันก่อนตัวเด่นมันกลับไว้รถเด้อ
ครับ
ตัวเด่นมันหาศูนย์สามศูนย์นี่กลับไปเลย
ห้าศูนย์สาม
อ๋อ หาศูนย์กับสามศูนย์
นี่นะตัวเด่น
กลับเลย
ศูนย์บนนี้ไปใส่บ่ปู
บ่บ่
ศูนย์ยังบ่
กับบ่นี่นี่ตมายันลักลักร้อยยันสามมันมาอีกอยู่นี่
ศูนย์เฮ็ดจะได้กับบ่หนี
บ่นี้
โอ้คักแต่มื้อ
เบิ่งไปทางนี้มันออกมาเลี้ยงมาในในใบนี่แม่นหมด เก็บไว้เป็นปีพุ่นนี่ทุ่มหัวแล้วนี่ ตั้งแต่ปีห้าหก
เลขปูนี่เป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นสูตร
เลขสูตรเลขสูตรพวกไอ้เลขเลขฟันกับมีนี่เลขฟันสองคู่นี่ เขียนไว้อยู่นี่
ผันจังไหนปูเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวให้บอกตัวนี้แล้วครับ
อ๋อบ่ทันแล้วเนาะใจเย็น
เอาตัว
ตามเจอแล้วนะครับ
ตัวเด่นลัก
เสือสาย
ลักอันนี้
ตามเจอแล้ว
ๆบ่พอได้ครับ
ตัวร่องมันมีศูนย์สี่ ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดตัวร่องนี่พอเล่นได้
ศูนย์สี่รองนะครับเนาะ
ตัวน้อยเอา
เอาต้นนี้หน่อยเอา
ตัวร่องมัน
ศูนย์รอง
ร่องอย่าง
ห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามหางนี่นะ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าตัวรองห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ตามจนเจอนะครับ ปู่เสือสายเขมร
แต่ตัวนี้
พอแล้วเนาะ
คู่เอกเลยนี่เบอร์หนึ่งเลยนี่สี่
หาจนเจอ
มาอยู่แถวชายแดนนี่เองเนาะ
สี่หกหกสี่นี่เบอร์หนึ่งเลยนี่
ชายแดนไทยกัมพูชา ปู่เสือสายเขมรปู่ประหยัดลูกระเบิดบ่ครับ
เฮ้ยอยู่ใส่มันก็ตายก็เลย
ตัวเด่นสี่หก
ตัวเด็ดมันเลย
ไม่ถึงที่ตายไม่วายชีวาวาดถึงพิฆาตเข็นฆ่าไม่
ตัวเนาะ
ถ้าหลักหกถ้าจะเล่นหลักหก
ครับ
ตัวรองมันคือหกหนึ่งหกสองหลักหกเลย
ตัวเด่นหก
ตัวนี้หลักศูนย์กับหลักห้าตัวรองมันนี่ตัวนี้ ตัวเด่นมันจะมีอยู่สองคู่นะเอาใจบ่
ครับเข้าใจครับ
แต่หลักหกตัวเด่นมันมีตัวเดียวนี่
หกสี่หกสี่สี่หก
ตัวนี้มีสิทธิ์ลงรางร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวสี่หก
หกสี่สี่หกตัว
ซุ่มซุ่มซุ่มติดหกนี่บัดบัดสิเล่นล่างอะวิ่งล่างไปเลย แต่ตะมาเลขตะมามันบ่ได้ให้บนล่างนะ
ครับ เอาหกสี่สี่หกไว้แน่ๆน้อยต้นน้อย
หกสี่สี่หก
ต้นน้อยๆใต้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 เจ็ดใต้ใต้เจ็ดนั่นแหละ
ตัวเด่น ครับหกสี่สี่หก
ครับ
เลขฝันเด้อบัดนี้ฝันว่าเขาเอาเอ็มร้อยมาถวายเขาก็เปิดให้พร้อม
อืม
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยห้าสิบ
เออเรามันเห็นนกอยู่ในนกมันเข่าหู้นะสามโตก็เลยหกสามศูนย์
ครับ
ฝันสันๆว่าสันๆเท่านี้เป็นรองว่าหลายเลขฝันตัวนี้เขียนไว้เลย
มันว่าเขาเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาถวาย
หนึ่งห้าศูนย์หรอครับ
เรียกฝันเขาถึงเครื่องหรือบ่พ่อบ่
ห้าศูนย์กับ
เครื่องสุดเลย
หกสามศูนย์
ฝัน
ต้องปูนั่นแหละเรียกฝัน
ฝันของหางนี่แหละ
ครับ
ผู้ใดสิตัดเอาก็ตัดแล้วแต่โยม
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบประมาณก็หาหนึ่ง
ห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์หลวงปู่
ครับ
วันนี้เปิดฟ้าเอ็มนั่นเลขข้างในฟ้าเอ็มบ่ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
กลับนะครับ
ตีเอาในขวดเลย
สองศูนย์
เปิดได้ยังตี
หกสามศูนย์
ตีร้อยห้าสิบเลย
หนึ่งห้าศูนย์กับหกสามศูนย์
หกสาม
อันนี้เลขฝันเนาะ
สามศูนย์ก็ระวัง
อันนี้เป็นเลข
เก้าด้วยเด้อ
อ่า
เป็นเลขฝันของปู่
ซื้อไว้หลายหลายเลยว่าแต่ว่าบ่ซื้อ
นั่น
เฮ็ดเองซื้อเองได้นี่
ปืดบึกหนึ่งเลยบาทเท่านี้
นักตัวใดเหรอหกสี่สี่หก
นักตัวไหนครับ
ตัวใดก็เบิ่งเอา
หกสี่สี่หก
หกสี่สี่หกหกสองสองหก
ตัวเด่นเลย
นี่นี่หกสี่สี่หก
บ่เคยซื้อน้อยอย่างน้อยก็ห้าสิบใบ
สองหกแค่นี้แหละ
มีแต่สามสิบล้านเท่านั้นนะ
โอ้ย
มีแต่สามสิบล้านเท่านั้นเลย
ได้ชุดหาใบแล้วนี่
บางหันก็ได้หาใบนะ
สี่หก
มีแต่ชุดหาใบอีหลีตัวนี้
มีแต่สี่หกหกสี่นะครับ
สี่หกหก
สี่หกหกสี่สี่หกหกสี่ทั้งเบิดเลย
โอ้
เอาชุด
เอาตัวนี้มากัดคู่เดียว
เอาชุดเน้นเลย
เน้นที่สุด
ชุดลงทุนเลยนี่
หกสี่เลย
ตัวนี้เขาแถมนะนี่เขาแถมให้
เขาแถมซื้อหลายโพเขาแถม
เอา วงกลมหกสี่สี่หก
เขาแถมหกสอง
สามตัวเจ็ดหกสี่เนาะ
นี่นี่นี่อันยังว่าโตแกว่าตัวเอกมันนี่นี่
หกสี่
ตัวนี้
สี่สี่หก
พระเอกนางเอกเนาะ
เอกนางเอก
ตัวที่หนึ่ง
นี่นี่ตัวเอกมัน
นี่ตัวเอกมันเจ็ดหกสี่
ตัวรองมันเจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หกเจ็ดหกสี่
นี่นะว่าเจ็ดแท้ซื้อแท้
ลงพิมพ์พิมพ์แล้วยังลงพิมพ์
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเราบอก
โซ่ให้ปูละโซ่ให้แน่
ไปเขียนตัวกลับมันก็เต็มหน้ากระดาษ
ปูโซ่ได้บ่ครับ
โอ้เลย
เขียนตัวกลับก็ได้หรอกกลับให้พ่อมันก็เต็มหน้ากระดาษแล้ว
คือบ่ครับ
เพราะปูไอ้คนไหนเน้น
ตัวเน้นตัวกลับเด้อตัวเน้นตัวเน้นคือตัวกลับเด้อ
ประเด็นเป็นตัวเน้นมันจะเป็น
ปูปูก็ต้องยกขึ้นสูงปูว่างว่างมองเออจะสั่นแหละ
น้องไปสุดยังไม่เห็นปูถืออยู่
ตัวเน้นคือตัวกลับเด้อ
ว่าให้ผู้ถืออีกแล้ว
ไม่ต้องให้ปูถือ
ไล่ไปไล่ไปพ่อให้ห้ากับแม่รัดเบิ้งนะ
ปูครับ
มันเห็นอยู่แล้วค่ะปู
ชัดใช้มาถือไป
จะใช้มาถือดีกว่า
ช่วยถือดีกว่า
อ่าถือตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละ
นะครับมาสรุปตัวเลข
กล้องทุกตัวจะ
สรุปตัวเลขของ
ตัวนี้ก็ได้ไป
ปู่
โฟกัสนี่
นะครับ
ตัวนี้มีขายไปกับพ่องอยู่บาท
นะครับ
ยับไปยืนพุ่น
นี่นี่เอาเอา background นะ
มันจังอันนี้
เอานี่เป็น
นี่พี่น้อง
ดูที่ละกล่องเลยครับเลยมาน้ำกันหลายนะครับ
หาได้
แล้วก่อน
เอาแคปหน้าจอนะครับ เตรียม
นี่บ่อ๋อเอา
เขาเด่น
ให้คนถือเอาขยับมาอีกแน่จักหน่อยสนะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ
อย่าอย่าติ้งอย่า
คนถือเบื้องหน้าก็ได้
อย่าอย่าติงอย่าติง
หนาเนี่ยหนานั่น
อย่างเจ้ามือเขาถามหาเนี่ยมันอันตรายเลยนี่
ถือให้ซื้อ
ต้มยาไว้
ดีแล้วล่ะเราปิดนั่นถึกแล้ว
ๆอย่าสั่นที่อย่าเขย่า
มันส่ง
เอามีหยังเอาบ่อยฟังแน่มีหยัง
เพิ่นว่าจังไดแน่
มันส่งมันส่งเดี๋ยวอันไหนดี
เอาแคปเราไปเบิ่งเอาเด้อ
งวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วนี่ศูนย์หกดิ
แคปเราไปเบิ่งเอาเด้อ